สวัสดีครับ มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุ Butterfly กระเช้าเล็กของเพื่อนสมาชิกมาทำระบบนะครับ ท่านเพื่อนสมาชิกเนี่ยเขาเอาตะเกียงโฮแมนนะครับ โฮแมน200ใบแมนยาเมลกับกระเช้าเล็ก Butterfly มาทำระบบนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาทำคลิป จุดตะเกียงเจ้าพายุ กระเช้าเล็กครับ หัวในเนี่ยของมันเนี่ย เขาเชื่อมมาครับ แก้แล้วตั้งไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนใหม่เลยครับ ถ้าเปิดออกก็พังหมดนะครับ ก็เลยเอาหัวใหม่ใส่เลยครับ แต่ก็แน่นหน่อย ไม่เป็นไรเราก็อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าหัวใส่ใหม่มันจะแน่นๆหน่อยครับ เราก็เอาสูบออกมา ชุบแอลกอฮอล์100ครับ เพื่อให้มันกินลมนะครับ หรือตะเกียงนี่เราก็จุดเลยก็ได้ครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมนะครับทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนเลยอะครับ เราก็รอนะครับ พอเราเริ่มจุดก็ ไฟก็จะเผาไส้ตะเกียงครับ ก็จะค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกอะครับ จากนั้นก็ จะค่อยๆขาวครับ จนขาวไปทั้งลูกอะไรครับ ใจเย็นๆครับ เพราะตะเกียงเจ้าพายุเป็นตะเกียงระบบลม ทำงานผ่านหลักความร้อนครับ เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ รออย่างเดียว คือการจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยต้องจุดในที่ที่ไม่มีลมนะครับ พอถ้วยที่หนึ่งใกล้หมดก็เติมถ้วยที่สองครับ พอหนังสูบ อิ่มแอลกอฮอล์100แล้วก็เอามาใส่กระบอกสูบครับ นี่ครับ มันก็จะกินลมดี นี่ครับเวลาสูบมันก็จะกินลมง่าย เราเผาถ้วยแอลกอฮอล์นี่ก็เผาสัก 3-4 ถ้วยเลยนะครับให้หลักร้อนไม่ต้องรีบครับ พอมันพร่องเราก็เติมครับ เติมจากนั้นเราก็ น้ำมันพร่องก็เริ่มสูบครับ นี่ครับ สูบสัก 30 ที 40 ทีก็เนี่ยครับแป้นบิดชี้ขึ้นนะครับเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดพอเราเปิดวาล์วไป 90 องศาที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกาเสียงลมจะเดินตะเกียงจะติดเลยครับ เปิดนะครับ เสียงลมเดินแล้วครับ ตะเกียงติดแล้วครับนี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับ นี่ครับ จุดติดสมบูรณ์แล้วครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกครับ แสงนิ่งไม่กระพริบ ลมเดินเสมอครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ตะเกียงลูกนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ